ไปไม่ได้ไหน
ไม่เอามามามองไม่เห็นพีมค่ะ ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นหรอกลูก
เดี๋ยวพี่กี้มา แล้วแกะ
พิมพ์เคยดูมิวสิกเหรอคะ
หลานใครเนี่ยเก่งจังเลย นี่เต้นเต้น โคโยตี้อะ